น้องปุณณ์ ลูกชายคนโตอดีตนางเอกชื่อดัง นุสบา ปุณณกันต์ วันนี้จะพามาทำความรู้จักหนุ่มหล่อ ดีกรีอนาคตนายแพทย์กันค่ะ น้องปุณณ์ ปัจจุบันอายุ 22 ปี จบการศึกษาจากโรงเรียนนานาชาติด้วยเกรดเฉลี่ย 3.95
ปุณณ์ปุณณกันต์ ลสิการัตนกุล เสรีเรืองกฤษ
ปัจจุบันเข้าเรียนต่อคณะแพทยศาสตร์ รามาธิบดี ล่าสุดน้องปุณณ์ได้เข้าพิธีมอบเสื้อกาวน์หลังเป็นนักศึกษาแพทย์ปี 4 ทำเอาคนเป็นแม่ตื้นตันและภูมิใจสุดๆเลยค่ะ นอกจากจะเรียนเก่งแล้ว น้องปุณณ์ยังมีความสามารถรอบด้าน ทั้งร้อง เต้น เล่นกีฬา เรียกว่าเพอร์เฟกต์มากๆเลยค่ะ
ตัดไปที่เวที วันชลีเหวอเวอ
ฉันคือ อย่าพยายามเป็นคนที่สำคัญ No, yes, no.
แม้จะเป็นถึงลูกชายอดีตรัฐมนตรี แต่คุณพ่อคุณแม่ก็เลี้ยงลูกติดดิน ให้ใช้รถมือสองต่อจากคุณแม่ ทำเอาแฟนคลับชื่นชมวิธีการเลี้ยงลูกไม่ติดหรู เรียกว่าครบเครื่องทั้งหล่อและเก่งสำหรับน้องปุณณ์ ปุณณกันต์